สวัสดีครับ อันนี้มาซื้อเครื่องตัดหญ้าใหม่นะครับ หน้าผมซื้อนะครับ ซิงวะ ยี่ห้อของแมกนัมนะครับ G O T D สามห้าศูนย์นะครับ อันนี้แรงเครื่องนะครับนี่ครับ ตัวนี้ครับ ซียิงหวานครับ นี่ครับ ราคานี่เขาติดไปนะครับ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ อันนี้ ส่งโปรโมชั่นครับเขาลดครับ สองพันเอ็ดเก้าสิบบาทนะครับ นี่ครับ อันนี้มอง มองอันขบูนะครับ นี่ครับ อันนี้ปิดปิดโชคนะครับนี่ครับ นี่เอาลงนี่เปิดนะครับ ขบูนี่เป็นระบบหัวฉีดนะครับเขาว่านะครับอันนี้แยกน้ำมันครับ ให้มันเต็มเราค่อยสตาร์ทนะครับ สตาร์ทไปแรกเขาต้องปิดปิดโช้คก่อนนะครับ ซ้ำติดแล้วเขาค่อยเปิดนะครับ นี่ครับ อันนี้รุ่นแรงเคิงนะครับ อันนี้เป็นงานของงานก๊อปนะครับ ก๊อปอัน Honda จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ ครับ อันนี้ปิด อันนี้เปิดนะครับ เปิดสวิตช์ปิด เปิดนะครับ อันนี้ใบ อันนี้เขาไม่ได้แถมอันนี้ซื้อมาใหม่ครับเนี่ยครับ ใบละหกสิบบาทนะครับ ซุ้มแถมเป็นใบ ใบยาวนะครับ ยาวมันสิบ สิบสองนิ้วหรือสิบสี่นิ้วนะครับ ประมาณนี้ครับ ครับ สตาร์ทก็ สตาร์ทง่ายๆนะครับ เราจะสตาร์ทให้เบิ้งนะครับ นะครับประมาณนี้ครับ นี่ครับ สตาร์ทที่เดียวติดเลยครับ เนี่ย นะครับ เดินเบานิ่งๆนะครับ อันนี้หม่องใส่น้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้เติม ก็หาก้อนนึงได้นะครับ น้ำมันครับเติมได้อยู่มา นิดนึงนะครับ นะครับ นะครับประมาณนี้ครับ เร่งมาเร่งมานะครับของไม้นะครับถ้าปีสองปีก็ไม่รู้ว่าเป็นไงนะครับเป็นงานก๊อปนะครับก๊อปของ Honda นะครับ นะครับ เดี๋ยวที่ให้ไอ้ตัดหญ้าลองเบิ้งนะครับ แล้วว่ามันเป็นจังไดนะครับ นะครับประมาณนี้ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ เอาครับท่านคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับลืมกดแชร์กดติดตามกดไลค์ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ